ที่มานะครับทำไมถึงผักตบชวา คือในสมัยอดีตนะครับมีการปลูกผักตบชวาเพื่อความสวยงาม แต่แล้วความสวยงามนั้นกลายเป็นภัยร้ายต่อระบบนิเวศกันเองนะครับ คือเนื่องจากที่มันโตเร็วมากๆทำให้ไปแย่งออกซิเจนในน้ำมากๆเลยครับ ส่งผลให้ระบบนิเวศตรงนั้นเสียหายนะครับ ผมจึงอยากแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ ผมเลยจึงไปหา research วิจัยต่างๆนะครับ จนรู้ว่าเราสามารถเปลี่ยนผักตบชวาเป็นพลังงานได้ครับ จุดประสงค์หลักๆของงานนี้นะครับ ก็อยากเพิ่มมูลค่าให้กับผักตบชวาที่ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับ คือมันไม่สามารถทำมูลค่าอะไรเลย ผมจึงอยากแก้ปัญหาตรงจุดนั้นนะครับ เพื่อเพิ่มเพิ่มมูลค่ากับมัน แล้วสามารถทำให้ชุมชนเอาไปขายต่อและหารายได้เพิ่มขึ้นด้วยครับ จึงออกมาเป็นแท่งเชื้อเพลิงที่ได้เห็นกันครับ โดยวิธีการทำผักตบชวานะครับ คืออย่างแรกนะครับ เราจะเข้าเครื่องนี้นะครับ ก็คือเรียกว่าเครื่องไฮโปรไลซิสนะครับ คือการอบไอน้ำนะครับ คือการที่ทำให้ผักตบชวานะครับ มีไอน้ำออกไปนะครับ จนทำให้แห้งสนิท จากนั้นผมก็จะทำการบดผักตบชวานะครับ ให้เป็นผง แล้วก็นำไปผสมกับแป้งนะครับ แล้วก็ใส่น้ำเล็กน้อยในอัตราส่วนที่เหมาะสมนะครับ จากนั้นก็จะได้ เป็นเรียกว่าอะไรเป็นก้อนของ ถ่านมาแล้วครับ จากนั้นเราก็ไปอัดลงในท่อ พี วี ซี นะครับ ก็จะทำให้ได้ก้อนมานะครับ จากนั้นเราก็เอาไปตากแดดให้เรียบร้อยมาสัก สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ เราก็จะได้ถ่านที่ใช้งานได้เรียบร้อยเลยครับและต่อไปนะครับคือการหมักก๊าซชีวภาพนะครับ คือผมก็ได้มีไอเดียในการทำไว้เรียบร้อยแล้ว แต่เนื่องจากมันต้องใช้เวลานานมากจนประมาณ สิบถึงสิบห้า วันในการทำนะครับ จึงได้ยังไม่มีการลงปฏิบัติธรรมนะครับ แต่ก็จะมีคอนเซ็ปต์ประมาณนี้เลยครับ โดยจะแปะไว้ให้ดูนะครับ คือวิธีการทำนะครับ ก็คือการใช้ถังนะครับ จะมีผักตบชวาหนึ่งส่วน แล้วก็น้ำหนึ่งส่วน แล้วก็จุลินทรีย์สุขภาพสูงนะครับ สามารถตามหาได้ตามแหล่งน้ำหรือดินเลยครับ แล้วเราทำการหมักก็จะเกิดก๊าซมีเทนขึ้นมา โดยนำก๊าซเหล่านี้ไปผลิตเป็นก๊าซ หุงต้มนะครับ และนี่ก็คือผลผลิตที่ได้จากการไปตากแห้งนะครับ ก็จะเหมือนถ่านจริงเลย แต่แค่เป็นถ่านที่ทำจากผักตบชวา แล้วก็ใช้ได้นานกว่าถ่านปกติอาจจะเกือบ สองจุดห้า เท่าเลยนะครับ แต่ความร้อนก็จะได้น้อยกว่าเล็กน้อยนะครับ สรุปผลการทดลองนะครับ ชาวบ้านก็สามารถนำไปขายเพื่อหารายได้ได้ แล้วก็ช่วยลดปัญหาขยะได้มากเลยครับ ขอบคุณมากครับ